ตอนนี้เราอยู่ที่ Movenpick Pattaya นะคะ กลับมารอบที่2ในปีนี้นะ วันนี้คุณพ่อพามาฉลอง ครบรอบงานแต่งงานนะคะ 6 ปี 6 ปี anniversary นะคะ วันนี้ก็เลยพิเศษหน่อยนะคะว่าเราได้พักห้องเป็นห้อง Exclusive Suite นะคะตอนนี้อยู่ที่ชั้น 18 เข้ามาก็แบบอลังการมากเลย เดินเข้ามาปึ๊บโซนนี้จะเป็นแบบ โซน ห้องอาบน้ำแต่งตัวนะมี walk-in closet เดินเข้ามาทางนี้ค่ะ เป็น walk-in closet เลยนะเล็กๆตึ๊ดๆนี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เตารีดโต๊ะรีดนะคะ แล้วก็ มีอุปกรณ์ มีชุดคลุมอาบน้ำมีรองเท้าให้2คู่ แล้วก็มีรองเท้าเดินชายหาดด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีไดร์เป่าผม มีตู้เซฟ แล้วก็เป็นชั้นวางของ นะคะ มีไฟฉายด้วย ดูโซนนี้ ก็มี2อ่างนะ ห้องใหญ่ก็จะมี2อ่างปกติมีอ่างเดียวนะ แล้วก็มีอุปกรณ์ ก็เป็นแปรงสีฟัน shower cap cotton bud ก็เป็นอันนี้เป็นอะไร bath gel
อืม บาดเจียว
ใช่ ก็มีแก้วน้ำกันสาดตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่อันนี้เป็นอะไรอะ aromatic wood คืออะไร
อืม
เป็นสบู่
สบู่แหละ
สบู่แบบกลิ่นแบบหอมๆสมุนไพรนิดนึง
อืม
สบู่ล้างมือนะคะ แล้วก็ห้องนี้คือวิวสวยมากนะ เป็นห้องมุม นี่มาตรงนี้จะเป็น อ่างน้ำ เป็นอ่างแช่อ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็พิเศษก็คือเนี่ยมันจะเป็นเห็นวิว ถ้าตอนกลางคืนก็จะเห็นวิวแบบ เมืองพัทยาไฟสวยๆเลย แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะทะลุกับห้องนอนอีกทีนึง แล้วก็
เป็นห้องนั่งเล่นนะห้องนอน
ใช่ห้องนอนห้องนั่งเล่น แล้วก็นี่ข้างในก็จะเป็นห้องอาบน้ำอีกนะ กว้างอะกว้างมากเลยห้องอาบน้ำแบบกว้างมาก
อืม
นี่ตัวแม่
ฮันนีมูนได้อาบได้สองคน
ใช่ แล้วก็
เล่น
สบู่ อ๋อ Aromatic Wood มันเป็นชื่อของแบรนด์สบู่หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหม
ทาน
ฮะ
ทานป่ะใช่ไหมทาน
ทาน
อืม
แต่ว่ามันเป็นเขาเขียนเป็น Aromatic Wood แชมพู shower gel conditioner
อืม
ก็เป็น rain shower ตรงนี้ ห้องอาบน้ำกว้างดี
อืม
ก็ดีจังอาบน้ำลูกน่าจะสบาย ก็แยกโซนกับห้องน้ำ ห้องน้ำ มีสายฉีดนะคะ ผ่านเพราะมีสายฉีด มาเราไปดูโซนต่อไปกันอันนี้คือแบบโซนแค่โซนห้องอาบน้ำก็คือใหญ่แล้วอะ
อืม <laughs>
ใหญ่มากปึ้งนี่เข้ามาถัดมาก็จะเป็นโซนห้องนอน ก็จะเป็นเตียงนอนมีทีวี มีลูกสาวนอนอยู่ น้องใบเฟิร์นนอนอยู่นะคะ เพราะว่าเรามาถึงตอนดึกแล้วนะวันเนี้ย แล้วก็จะมี sofa bed อยู่ตรงนี้เล็กๆนะแต่ก็นี่พอไป นั่ง sofa bed ตรงนี้ก็จะเห็นวิวอีกนะ เป็นตรงนี้ตอนกลางวันก็คือเห็นวิวทะเล ตรงนู้นคือทะเลตอนกลางวันมาดูอีกที
อืมใช้เป็นวิวเออเป็นเวิร์งเลย
ใช่เห็นเป็นเวิร์กอะคือมุมดีมาก
อืม ตอนวันถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ใช่
อืม
เราก็จะมีน้ำห้องนี้มีให้น้ำเยอะมากน้ำดื่ม
อืม
แต่จริงๆห้องอื่นก็ขอได้แหละแต่ว่าอันนี้คือเขาให้เยอะมาเลย
อืม
นี่ก็เป็นโซนมินิบาร์ มินิบาร์ก็คือทานได้ตรงโซนกาแฟ
อืม
ก็มีเครื่องชงกาแฟกาแฟที่นี่อร่อยนะเราเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะ
ใช่
อร่อย
กาแฟอร่อย
ก็มีเครื่องชงกาแฟตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะโซนขนมนี้ก็คือเสียเงินใช่
มินิบาร์ อืม
แล้วก็ตู้เย็นก็อยู่ตรงนี้ มีน้ำผลไม้แล้วก็พวกแบบน้ำโซดาอะไรเงี้ย
อืม
แต่ข้างในนั้นเป็นของเราอันนี้คือเสียเงินนะคะทานได้เฉพาะน้ำนะ น้ำเปล่า2 ขวด
อืม
นี่แล้วก็ถัดมาจะเป็นโซน ห้องทำงานก็ห้องนั่งเล่นนะมีประตูเลื่อนปิดด้วยนะ
อืมใช่
เผื่อแบบไม่อยากรบกวนไม่อยากให้ใครรบกวน
อืม อืม
แต่มาเที่ยวก็อย่ามาทำงานนะ
ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเขา
เข้ามาปึ๊บนี่ก็จะเป็นแบบ โซฟา ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีโต๊ะทำงานอยู่ตรงนี้ โต๊ะทำงานอยู่ตรงนี้ แล้วก็เปิดไฟ นี่แล้วก็ที่บอกว่าห้องนี้คือวิวสวยมากนั่งทำงานไปก็นั่งดูวิวไปด้วย
นั่งทำงานไป
นั่งทำงานไปก็นั่งดูวิวไปด้วยแต่นี้ยังไม่มองนี้ก็คือเป็นวิวแบบเมืองพัทยานะ
<laughs> อืม ยังไม่ ใช่
นี่แล้วก็แล้วเกิดมองมาทางนี้นี่ก็จะเป็นวิวทะเล มาดูวิวตรงนี้ไปดูวิวกลางคืนก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลางวันถ่ายดูอีกทีกลางคืนก็สวย มันไม่เห็นทะเลนะแต่ว่ามันเห็นแบบดาวเห็นแสงไฟเยอะมากเลยอะ
อืมอืม
ตรงเข้าไปนู้นก็เป็นเรือไดหมึกนะเขียวเขียว
ชาวประมงหรือเปล่านะ
ใช่
เออ
แล้วก็มองลงมาก็จะเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็ทะเลของที่นี่ตอนกลางคืนที่นี่เขาแบบจุดไฟสวยอะดูดิ
สระว่ายน้ำอืมเพราะที่จริงวันศุกร์เสาร์จะมีการแสดงกระบองไฟ
กระบองไฟคราวที่แล้วเราก็ไม่ได้ลงมาดูคราวนี้เราก็มาไม่ทัน
ใช่ เออ แต่เรามาเรื่อยๆแหละก็เดี๋ยวก็ได้เห็นสักวัน
แต่มันสวยมากเลยอ่ะเขาแบบจุดไฟอ่ะ
อืม
มันดูแบบสว่าง สว่างอยู่บริเวณเดียวนะแล้วก็
อืม อืม
มองไปทางโน้นก็คือแบบจะเป็นเวิร์กทะเลอ่ะเป็นแบบ
อืมเหมือนอ่าวพัทยาเนาะ
ของ แล้วอ่าวพัทยาใช่
ใช่ใช่ป่ะมันเออมันต้องเป็นพัทยาเนาะ
มันเป็นพัทยาเหนือทางโน้นอะ
เออใช่ใช่
ไล่ไป เนี่ยก็จะเป็นวิวเมืองพัทยา
ตรงนั้นน่าจะเป็นในนี่เนาะพระตำหนักอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันน่าจะถูกขั้นด้วยพระตำหนักก่อน
พระตำหนัก
ใช่ไหม
พระตำหนักอะไรไม่รู้ว่าแม่
เออ ที่มันอยู่บนเขาอ่ะแล้วมันก็ข้ามไปก็ถึงจะเป็นท่าเรือแหลมบาลีไฮ
สวยดี แต่ว่าที่เนี่ยมีประมาณ22ชั้นมั้งเราอยู่ชั้น18คือสูงมาก
อืม
แม่กลัวความสูงนะแบบมองไปแบบ
<laughs>
เสียวมากเลย
อืม
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูวิวกันอีกทีนะคะ
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวลงพรุ่งนี้ลงไปดูสระว่ายน้ำโซนใหม่ของเด็กด้วย
อืม
เดี๋ยวพาไปดูทะเลแล้วก็สระว่ายน้ำอีกทีพรุ่งนี้ก่อน
อ่าบ๊ายบาย